อีกหนึ่งประเด็นครับเรื่องของฟุตบอลยูโรนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงของการแข่งขันนะครับนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับไปกำกับดูแลพื้นที่ไหนมีการเล่นพนันฟุตบอล website ไหนที่มีการเปิดให้มีการขายผลฟุตบอล
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยจับกุมไปแล้ว 2,000 รายด้วยกันวันนี้ผู้สื่อข่าวเจอนายกรัฐมนตรีครับก็ถามนายกอีกครั้งหนึ่งว่าการปราบปรามพนันฟุตบอลในช่วงนี้ทำอะไรบ้างและที่สำคัญคือถามนายกครับว่าฟุตบอลยูโรแมตช์นี้เชียร์ใครไปฟังคำตอบจากปากนายกกันดูครับ
ค่ะ
อย่าโยนทั้งหมดมาให้ผมสั่งสั่งสั่งมันสั่งแล้วไม่ทำแล้วทำไงสั่งแล้วไม่ปฏิบัติ นะไม่เชื่อฟังกฎหมายแล้วทำไงมันก็แรงขึ้นแล้วใช้ทหารเอาไปอีกก็เดือดร้อนอีก
ท่านนายกเชียร์ทีมไหนคะยูโร2016
อย่างนี้ เดี๋ยวไปเล่นการพนันไหมจะเชียร์ทุกทีมแล้วกันเดี๋ยวคนอื่นน้อยใจวันนี้ผมกำลังค้าขายทุกประเทศ เดี๋ยวหาว่าลำเอียง นะบางอย่างเนี่ยมันรักใครชอบใครก็เก็บไว้ในใจบ้างไม่ใช่พูดเรื่อยเปื่อย
ครับผมและคำถามเดียวกันนี้ฮะนักข่าวไปถามกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณฮะว่าถามว่าเชียร์ทีมไหนพลเอกประวิตรก็บอกว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เชียร์ทีมใดเป็นพิเศษเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาดู
ค่ะ อ้าว ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของการพนันก็สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วฮะกำชับให้เจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเข้มงวดส่วนนายกก็บอกว่ากฎหมายจริงๆก็มีอยู่แล้วดูแลอยู่แล้วแต่เพียงแค่เพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นเท่านั้นเอง
พลเอกประวิตรบอกไม่ได้ดูบอลนะคะเพราะดูแต่ความเรียบร้อยของประเทศเลยไม่มีเวลาเปิดทีวีดูบอลนี่แหละค่ะ
ครับ